วิธีปลูกกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องให้เครือใหญ่ผลสวย เลือกหน่อแข็งแรงอายุ 3-4 เดือนไม่มีโรคหรือแมลง การเตรียมหลุมปลูก ขุดหลุม 50 คูณ 50 คูณ 50 เซนติเมตร ผสมดินกับปุ๋ยคอก 3-5 กิโลกรัม ระยะปลูก 4 คูณ 4 เมตร วิธีปลูก แช่หน่อด้วยยาฆ่าเชื้อรา 10-15 นาที วางหน่อให้เหงาจมดินครึ่งหนึ่ง กลบดินแน่น รดน้ำให้ชุ่ม โดยรดน้ำทุกวันช่วงแรก ใส่ปุ๋ย 15 15 15 เดือนแรก จากนั้นใช้ 13 13 21 หรือ 8 24 24 เติมปุ๋ยคอกและคลุมโคนด้วยฟาง ตัดหน่อให้เหลือ 1-2 หน่อต่อกอ การเก็บเกี่ยวอายุ 8-10 เดือนเริ่มออกปลี หลังออกปลี 2.5-3 เดือนเก็บเกี่ยวได้ เคล็ดลับ รดน้ำหมักชีวภาพเดือนละครั้ง อย่าให้ขาดน้ำช่วงติดผล ฉีดน้ำหมักสมุนไพรหรือเชื้อราบิวเวอเรียป้องกันแมลง